เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Crazy v e l y นะครับ ตอนอยู่เกม อาร์ วี นะครับผม ครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเจ้าตัว เฟนนิก ฟาร์ม นะครับ หนึ่งในตัวฟาร์มที่ไวที่สุด และหนึ่งในตัวฟาร์มที่เป็น carry ที่ไวที่สุดนั่นเองครับ และสามารถเดินเกมได้เร็วมากเลยนะครับในต้นเกม ซึ่ง rune ที่ผมจะใช้ก็จะเป็น Rampage สิบ เม็ดครับสปิริตสิบ แล้วก็ Dragon Claw นะ หรือใครอยากจะใช้เป็น Rage ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับผม ซึ่ง เซต item ผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ เนี่ยก็จะไม่มีเจาะเกาะเลยนะครับ เพราะว่าผมเอามาใช้ในการเติมเกมเดินเกมเร็วครับ เล่นเกมเร็ว วันนี้ผมจะมาเล่นแบบเกมเร็วกัน คือรีบเล่นอะ รีบเล่นแบบอารมณ์เหมือนแบบว่าเมียบอกให้ไปตากผ้าซักผ้าไว้แล้วเมียบอกให้ไปตากผ้า <laughs> คืออารมณ์เดียวอย่างนั้นเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ฟาร์มไปก่อนดีกว่าเหมือนเดิม โอเค อืม ป่าเขาเป็นไรหนอ ผมลืมดูด้วยสิ เอ๊ะป่าเขาเป็นอะไรวะ โอเคไม่เป็นไร ฟาร์มก่อน อ่า เราได้ธนูเล็กมาแล้ว ธนูฟาร์มเล็กมา ดูซิข้างล่างเล่นได้ไหม เราออกรองเท้าต้านซีซีดีกว่านะครับ เพราะว่าเราจะเล่นเกมเร็ว เราจะเข้าเป็นนัววงไฟ พูดถึงก็ใส่เลย นี่นี่โดนโดน โอ้โห รอด เอ้า กลับมาอย่างนี้ก็โดนสิครับ โอ้โห เมื่อกี้ไปก็รอดอยู่แล้ว อืม ยังจะวกวนกลับมาอีก โอเค เดี๋ยวเราไปแท็กกลาง แท็กกลางแล้วฟาร์มขึ้นบนเลย เกมเร็ว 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 แต่แท็กกลางกับแท็กกลาง ตัวสองตัวก็ดี เขาแท็กกลางหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวฟาร์ม เดี๋ยวฟาร์มฟ้าเสร็จเราขึ้นบนกันดีกว่า เออ ข้างบนเป็นอะไร อันเลนนะ แล้วตัวอะไรเขาป่าเนี่ย ตัวอะไรเขาป่าเอ่ย ผมไม่เห็นไม่เห็นป่าเขาเลยนะเนี่ย ใน map เนี่ย เมื่อกี้ตอนเข้าเกมไม่ได้ดูด้วย จิบหายแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวไปลงข้างล่างต่อดีกว่า เพราะว่าข้างล่างมีสองอ่ะ ข้างบนทำไมเรามีสองตัว offlane ไปอยู่ทำไมสองตัวขนาดนั้น โอ้ offlane ไปอยู่กับสองตัวข้างล่างก็แย่ โอ้โห เติมล่างบ่อยๆก่อน โอ้ย ไอ้นี่มันหิวป้อม โอ้วันนี้มันคนจริงตีป้อม โอ้โห ดูมันซอยป้อม นี่ไงขอคืนหน่อย เอามันต่อ เอาได้ได้เพื่อน ได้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  ต้องลุมต้องลุม อึ๊บ เออ สุดยอด ซึ่งเฟนิกซ์เนี่ย เวลากด skill หนึ่งใส่ศัตรูแล้ว เวลาตีครบสี่ทีนะครับ skill ท่าสองเราจะรี cooldown นะ นับเฉพาะกับศัตรูนะครับ พวก creep ป่าไม่นับนะ พวก creep ป่า พวกอะไร ออฟจง object อะไรไม่นับนะครับ และ skill สองอะตอนเราใช้เนี่ยตอนเรากลิ้งหมุนๆอยู่เนี่ยเหมือนแพนด้ากลิ้งอะ คือเราจะไม่โดน damage เลยนะอ้าวทีมเราตายหาแล้ว โอ้ ว่ากัน creep ไปทีมก่อนว่าจะเดินเกมเร็วสักหน่อย โอเคจังหวะนี้เขาก็ทำอะไรป้อมเราต่อไม่ได้ละเขาไม่มี creep แล้วโอเค mage ลงมาเติมลงมารับพอดีเออโอเคจะได้ไปฟาร์มต่อ กี่นาทีแล้วเนี่ย สามนาทีห้าสิบสามแล้วเข้าสี่นาทีแล้วมาดูกันครับว่าเกมนี้ผมจะใช้เวลาไปเท่าไหร่เดินเกมเร็วเดินเกมเร็วฟาร์มก่อนจะเดินเกมเร็วยังไงแล้วก็ต้องฟาร์ม ฟาร์ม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 โอ้ตานี้เราได้ฟาร์มฟรีมากเลย โอ้ยอย่างนี้ก็รวยเร็วจัดจัด อือ เราจะเล่นแบบโอ้โหเราเราเล่นแบบสไตล์ First One เลยนี่เจ้าเจ้าสัวเจ้าสัว อืม กล้าพูดเราเล่นสไตล์เขาเฮ้อหน้าไม่อายโอ้โหจังหวะนี้เข้ามาอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยเจอเฟนิกนี่ไงเดินเกมเร็ว โอ้โหอยากตีป้อมแต่ยังไม่ถึงห้านาทียังตีไม่ได้เราไปช่วยล่างก่อนโอ้โหข้างล่างก็จะตายเอา โอ้ หลายเลน ลุยเพื่อนลุยลุยลุยเออได้นาตยะหิวหิวเออเนี่ยได้ป้อมแน่นอนได้ป้อมแน่นอนข้างล่างได้ป้อมข้างล่างได้ป้อม รอป้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเอานกก่อนเอานกก่อนโอ้โห creep ไม่มาอีกโธ่เอ้ย รอเล่นรอเล่น โอ้เสียเวลาเอามังกรกับมังกรก่อนอืมเราจะไม่อยู่นิ่งเฉยๆ อะไรอ่ะสลับไปล่างก่อน ถอยมาทันอะไรควรมาตั้งข้างล่างตั้งนานแล้วนะไปอยู่ offlane อะไรตั้งสองตัวขนาดนั้นน่ะเฮ้ยลึกลึกไอ้นี่มันห้าวมันห้าวเลยน้องเรียบร้อยบลอดแบดไป บลอดแบดไปห้าวเลยน้องๆห้าวเลยนั้นนั้นอืมเดี๋ยวฟาร์มก่อนโห creep ไม่ดันนะ โอ้ยเราเราเราจะไม่เสียเวลารอ creep เราไปฟาร์มต่อดีกว่ากี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้โหจะหกนาทีแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรารวยอยู่เฮ้ยกระบวนเวเลส solo queue คิริโตะได้ไงเป็นไปได้ด้วยหรือ oh my god แสดงว่า skill play ต้องดีนะเนี่ย โอเคโอเคมีคนลงไปล่างแล้วดังนั้นเดี๋ยวไปช่วยเวเลสก่อนแล้วกันเวเลสอยู่ตัวเดียวโอ้โห creep เข้าพอดีนี่แหละ ได้เวลาตี creep โอ้โหแต่ creep เราจะตายอืมเดี๋ยววางเอ้าส skill หนึ่งไปโดนอะไร creep เอ้าเวเลสโดนตันเอ้า creep หมดโอ้โห ตายห่าเลย ขอบคุณที่แทงให้ครับเพื่อนที่โตคิริโตออกจากเลเวลเจ็ดอย่างนี้ก็มาสิครับเลเวลเจ็ดเหรอเลเวลเจ็ดโอ้โดนขี่คอไม่ได้แหลกไม่ได้แหลกหรอกเลเวลเจ็ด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 เหรอโอ้ ซอยป้อมครับซอยป้อมเป็นอย่างนี้เป็นตัวตีป้อมแล้วโอ้โหบาดมาอีก อืมเสียวมันมีตัวซ้อนหลบก่อนหลบก่อนโอ้โห หกนาทีสี่สิบแล้วหกนาทีสี่สิบแล้ว โอ้ตรงตรงกลางคลิปเข้าอีกโอ้ข้างล่างกระโบกกันยับ จะจบเร็วไหมเนี่ยตานี้ อ่าตีตีอ่าตีไปตีไป เฮ้ยตรงกลางโอ้โหเอาเลยอย่างเงี้ยต้องเอาแล้วโอ้โหของนำซะขนาดนี้ต้องเอาหน่อยเอ้ยอืมยังไม่กล้ายังไม่กล้านี่แหละนี่แหละนี่แหละอยู่ตัวเดียวแล้วบัตรโอ้โหบัตรฟันคืนโอ้โหสิบกับสิบสองนะเพื่อนสิบกับสิบสองนะสิบกับสิบสองนะเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยไงล่ะครับโอ้โหขีบเข้าตัวหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวก่อน ตัดฟ้าก่อนตัดฟ้าก่อนบัตรซื้อเกิดมาเราเห็นแวบแวบบัตรซื้อเกิดมาเห็นแวบแวบนี่ไงนี่ไงนี่ไง ดีนะไม่เข้าไปตีป้อมข้างในเมื่อกี้รถเหลือคันเดียวด้วยไม่งั้นเราอาจจะตายคาป้อมได้ อะไรนันตยานันตยา ลองเล่นเกมเร็ว เล่นเกมเร็วเล่นเกมเร็วเพื่อนมาเติมหน่อยเพื่อนมาเติมหน่อย จังหวะนี้ต้องมาเติมแล้วจังหวะนี้ต้องเห็นแล้วโอ้ไม่รอแล้วเพื่อนอืมใจถึงเพิ่งตื่นใจถึงมึงตื่น ใจถึงมึงตื่นเออแต่มันคิวไปโอ้โหเกือบตายเกือบตายเกมเร็วเกมเร็วตีป้อมตีป้อมคิริโตะมันคิริโตะอย่าไปกลัวเพื่อนอย่าไปกลัว บุกเข้าไปอย่าอย่าไปกลัววางข้างหน่อยสวยสวยสวยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเอ้ามันขี่กันเองแล้วมันขี่กันเองแล้วเนี่ยนะฟรีฟรีฟรีจุกจุก โอ้ฟรียูอีฟรีสปอร์ตโอ้โหใส่ยับอย่างนี้ใส่ยับโอ้โหนาตายาไม่ตายนาตายาไม่ตายโอเคเอานี่ก่อนก็ได้ โอ้แปดนาทีแล้วแปดนาทีแล้วโอ้โดนไอพีเตอร์ซันไออาเลนไม่ใช่อาเลนอะไรวะไอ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 ชื่ออะไรหรอก carry จำไม่ได้แล้ว นี่ยิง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 โอ้โหนาตายาฝืนเอาป้อมหน่อยโอเคได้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 คลิปกลางได้ยังเพื่อนซื้อก่อเกิดมาก่อนกันพลาดเดี๋ยวเกมไม่จบเร็ว ไม่ไรคลิปกลางมาแล้วเพื่อนโอ้ปงปงคลิปบนเข้าไหมเนี่ยคลิปบนเข้าเปล่าเออโอเคคลิปบนเข้าคลิปบนเข้าเฮ้ยเอา dark ก่อนเอา dark จบเลยเอา dark เอา dark แล้วดันจบเลยดีกว่าจะได้ไม่ยืดเยื้อเอา dark ดันจบเลยตึบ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 เอาตีเร็วอยู่แล้วเอาตีเร็วอยู่แล้ว dark ดันจบ dark ดันจบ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  โอเคได้ dark โอ้เดี๋ยวแวะเดี๋ยวแวะแวะแวะเอาบูแวะเอาบูกันโอ้โหเดินเกมเร็วยังต้องมีห่วงของเอามังกรปล่อยไหนวะปล่อยอืมปล่อยเลนบนปล่อยเลนบนปล่อยเลนบนแล้วดันกลางไปโอเคปล่อยเลนบนไปเดี๋ยวเร็วเร็วเร็วเพื่อนโจมตีโจมตี รวมกลุ่มรวมกลุ่ม โอ้โหตานี้จะบอกเข้มจัดจัดมันเข้มจริงๆตานี้ เฮ้ย เพื่อนเพื่อนไปไปไล่คลิปไปไล่คลิปไปไล่คลิปไล่คลิปไปเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรามาแยกแทนบนให้เรา split push ให้ทำทุกอย่างให้เธอแล้วทำไม่ได้แต่แท้งจังหวะนี้โอ้ก่อเกิดกันยังไม่ได้แต่เรามีดูเลือดใจอยู่เราพร้อมลุยอยู่เราพร้อมลุยอยู่เรามี ulti เรามี ulti ด้วยนี่เราเคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep ค้ำไว้ก่อนต้องได้ป้อมจังหวะนี้ อุ้ยอเลนคิริโตมาเปิดเลือดใหญ่สู้เผื่อบอลมันเข้าเอาบัตรไม่เข้าเหรอลาวิวไม่เข้าเอาบัตรบัตรบัตรเดินอย่างนี้เอาโดนนะครับเอาจะถึงเพิ่งตื่นเปิดดุลเลือดใหญ่สู้เลยเอาหัวทรายเอาหัวทรายเอาไอ้ลาวิวเดินติดเห็ดอีก เดินติดเห็ดอีกเดี๋ยวเร็วรีบจบเกมเร็วเพื่อนโอ้โหคลิปไม่เข้าคลิปครับโอ้โหเวเลสสวยเพื่อนโอ้นั่นแหละเกมเร็วนั่นแหละแทงสวยมากอืมไม่รู้ตั้งใจแทงหรือเปล่าเวเลสแต่ดีมากสวยมากเพื่อนเป็นงานจัด โอ้โหเราจะ perfect game มากๆใช่ไหมตอนนี้ขอไล่ฆ่าก่อนจบไล่ฆ่าก่อนจบโอเคโอเคโอเคจบเลยจบเลยจบเลยโอ้ยยังจะมา ulti ใส่อีกอืมฆ่าก่อนจบก็ได้ฆ่าก่อนจบก็ได้โอเคเกมเร็วเรียบร้อย โอ้ สุดยอด victory บอกเลย เอ็ม วี พี ต้องเป็นของเราอยู่แล้ว <laughs> เราทำเวลาไปได้ สิบ นาที สี่สิบสี่ วินาทีก็อืมก็ไม่เร็วนะ ถ้าเร็วจริงมันต้อง แปด นาทีนะ ไม่เป็นไรครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้โหทำ damage สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลย Oh my gosh.